เข้าไปก็ร้องเพลงด่ากันเลย บอลมามันก็โหแล้วล่ะด่าแจกของแจกอะไรเต็มเลย ก็ที่ในบ้านเราเนี่ยแฟนแมนยูกับลิเวอร์พูลมีเยอะเนี่ยเพราะว่าทั้งสองทีมอะ ประสบความสำเร็จเยอะไงก็เวลาทีมที่แบบว่าได้แชมป์ใช่ไหมมันออกหน้าสื่ออย่างเงี้ยคนก็จะเห็นแล้วก็ตามเชียร์เยอะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยยุคก็ประมาณแปดสิบ ก็ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นอาจจะเป็นอนาล็อกหน่อยก็อาจจะได้แฟนยุคเก่าส่วนแมนยูเนี่ยก็จะมาช่วงยุคดิจิตอลใช่ไหมช่วงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะได้กองเชียร์ฐานมาเยอะมาก แล้วสองทีมก็เล่นเกมรุกไงคนก็เลยชอบแล้วก็ในอดีตก็บอลคู่นี้มันเป็นอริกันอยู่แล้วตั้งแต่ ยุคอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยก็เลยเกลียดกันมาตั้งแต่นั้น ธรรมชาติของกีฬาอยู่แล้ว ถ้าทีมใครได้แชมป์อะไรเงี้ยบ่อยๆอ่ะมันเห็นตามหน้าสื่อมันก็น่าเชียร์ใช่ไหมลิเวอร์พูลจะโชคร้ายหน่อยไงที่แบบบอกอ่ะเป็นช่วงอนาล็อกสื่อสิ่งพิมพ์อ่ะ แต่แมนยูนี่โกยไปเยอะจากแรกๆที่แฟนบอลฐานสูสีกันใช่ไหมตอนนี้แมนยูคือนำไปเยอะ
แมนยูค่ะ
แมนยูครับแมนยูคือผมเชียร์มาตั้งนานแล้วคือเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับก็เลยไม่เปลี่ยนใจครับผมอ่า
เหมือนกันค่ะ ดูตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยไม่เปลี่ยนใจ
พ่อดูมาแต่เด็กครับ ผมดูกับพ่อมาแต่เด็ก <laughs> ก็เลยชอบเพื่อนๆก็ชอบด้วยกัน
ครับอันนี้เชียร์มาประมาณกี่ปีแล้วครับขออนุญาตถามได้ไหมฮะ
ครับผม ถ้าจำความได้ก็ มันก็ น่าจะยุคนะแบ็คแฮมอะครับตอนนั้นกำลังดังช่วงนั้นแหละครับ
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ เพราะว่า เติบโตมาในช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังแบบมีผลงานที่ดีครับ ก็เลยทำให้เชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่ตั้งแต่ ตอนนั้นช่วงช่วงปลายปลายปีแปดศูนย์ถึงเก้าศูนย์นะ
สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลเนาะก็ล้อกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ล้อประมาณพวกอันดับแพ้ชนะ แต่พอยุคนี้มันเป็นโซเชียลก็เริ่มฉายาตั้งละโหดๆละหมาหมาแดงอย่างงี้เป็ดอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆพี่เนี่ยไม่เคยใช้เลยนะเพราะว่า มันสโมสรเขาไปเรียกไปอย่างนั้นมันไงมันก็มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นโลโก้ของเขาอยู่แล้วเรื่องการล้อเลียนนี่ในอดีตคือส่วนมากมันจะแบบใช้เน้นบูลลี่ไงอย่างเมื่อก่อนฉายาในเว็บเนี่ยพี่ก็ตั้งสีผิวอะไรอย่างเงี้ย ฟันเหยินอะไรเงี้ยหัวโล้นอะไรเงี้ยเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยควรไม่ควรล้อแล้วอาจจะล้อเรื่อง ความพ่ายแพ้อันดับเลยอย่างเงี้ยว่าทำไมฟอร์มฟอร์มเนี้ยคือวิเคราะห์มีเหตุผลหน่อยถ้าเกิดว่าไปใส่กันตรงๆไม่มีทรงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าตอนเด็กๆยังหัวร้อนอยู่ก็อินนะคะแต่ว่าตอนนี้ปลงแล้ว แล้วก็แฟนบอลมันมีหลายแบบหลายลักษณะนิสัยก็เลยเริ่มชินนะคะ
ถ้าสำหรับหนูนะคะ หนูมองว่ามันคือสีสันของแฟนบอลมากกว่าค่ะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าอาจจะล้อแรงไปไหมหรืออาจจะแบบว่าแซวๆกันเล่นอะไรอะค่ะ
จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะคนเชียร์บอลถ้าคุยกันแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบัฟกันไปบัฟกันมาก็เชียร์กันก็สนุกดีแต่ไม่ใช่ว่าแบบเชียร์แล้วแบบเถียงกันไปเถียงกันมามีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ย
การล้อเลียนเนี่ยเป็นเอาแบบว่าถ้าถ้าเป็นแบบหอมปากหอมคอแล้วอยู่ในในในขอบเขต ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ที่ดีที่น่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้ามันเกินไปมันก็มันก็อาจจะกระทบจิตใจคนอื่นด้วยต้องต้องนึกด้วยว่าทีเขาทีเราอะไรเงี้ยมองให้มันเป็นเกมกีฬาอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกขำๆกันไปครับ
ถ้าเจอคอมเมนต์แบบนี้ก็ต้องไล่ไล่กวาดเลยค่ะไล่ไล่กวาดไล่ตามเลย
ไล่กวาด
แต่ว่าตอนนี้เราพลังขุมทรัพย์เราแล้วก็แชมป์เรามันการันตีแล้วเราพอสู้ได้แล้วเราก็เลยแบบว่าเออไม่ไม่ไม่ไปเสียเวลาสู้ดีกว่าเพราะว่าดูกันที่ฝีมือดูกันที่อันดับตารางคะแนนดีกว่า
ก็ขอให้อยู่ในขอบเขตเพราะว่ายังไงบอลมันก็เขาเรื่องสโมสรน่ะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเราเชียร์เอามันแต่ว่าไม่ควรจะแบบไปถึงฆ่ากันนัดกันต่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรเพราะโตมาเนี่ยเราต้องย้อนกลับมานึกอยู่ดีว่าอดีตเราทำอะไรไปอย่างเงี้ย จริงๆแล้วแดงเดือดเนี่ยมาเตะนอกอังกฤษเนี่ยหาหาหายากนะเพราะว่าที่อังกฤษเขา ตั้งค่าหัวทีมก็แพงอยู่ไม่มีใครมาทำอะไรมาเสี่ยงไงถ้าเราตัดเรื่องดราม่าอะไรออกไปเลยก็ถือว่าเสพ ประสบการณ์ แดงเดือดนอกประเทศคืออย่างช่วง pre-season นะเราก็รู้อยู่แล้วเตะมันมันไม่ฟิตเนาะก็จะมาคาดหวังว่าจะใส่กันเต็มก็คงจะยากหน่อยแต่อาจจะขอเน้นไปที่ดูที่ฟอร์มการวางยาว trick อะไรต่างๆนะแล้วก็เห็น เห็นนักเตะตัวเป็นๆข้างสนามอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ มันก็โอเคแล้วสำหรับแมนยูนี่แฟนๆคงเริ่มเริ่มแรกเลยอาจจะมองที่การจ่ายบอลก่อนเพราะว่าที่มันผ่านมานี่จ่ายให้กันนี่ใกล้ๆยังไม่ตรงเลยซึ่งเทนฮากมาก็เห็นคลิปล่าสุดนะที่ซ้อมนั้นเขาก็บอกว่าพลาดเยอะส่งพลาดเยอะอันนี้ที่แฟนแฟนบอลอยากเห็นเป็นเป็นอันดับแรกก่อนส่วนเรื่องเรื่องระบบอะไรนี่เดี๋ยวคงจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงลิเวอร์พูลนี่ระบบมันลงตัวอยู่แล้วไม่ว่าสำรองตัวจริงลงมามันก็จะเหมือนกันนะคืออันนี้ก็ต้องดูว่า นักเตะ ความฟิตระดับไหนเล่นยังไงเพราะว่าเป็น press เป็นหลักไงซึ่งซึ่งมาครั้งนี้ก็คงคงเล่นแบบชิวๆไปก่อน ก็ส่วนตัวก็เคยไปดูแดงเดือดที่อังกฤษมาแล้ว feel มันมันเข้มข้นมากคือแฟนบอลเนี่ยคือเขาจะด่ากันทุกจังหวะทุกช็อตโอ้ด้วยแจกโค้งแจกอะไรพี่ก็ผสมลงด้วยเรียกว่าคนข้างๆนั่งกระเด็นกันเพราะว่าลุกขึ้นมาเบียดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ยืนอย่างหลังประตูนี่ยืนยืนลุ้นตลอดนะด่าแจกโค้งแจกอะไรเต็มเลยอย่างอย่างแมตช์ที่ไทยแลนด์เนี่ยมันก็ยากที่เราจะไปตะโกนด่าเนี่ยเพราะว่าเหมือนเขาเป็นแขกไงการเชียร์ก็จะอีก feel นึงเต็มที่ก็ได้แต่โหอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไปด่าแบบ หนักๆอะไรอย่างเงี้ย ชี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาก ที่ที่อังกฤษมันจะมันจะแบบเข้มข้นเข้าสายเลือดอยู่แล้ว
ผมว่ามันก็เป็นภาพบรรยากาศแปลกใหม่ดีนะ คือคนไทยเราก็จะได้ไม่ต้องไปบินไปถึงต่างประเทศ เหมือนคนไทยด้วยกันมันเอ้ยมานั่งดูด้วยกันเสียงเชียร์มันก็จะไม่ มันก็จะเป็นของประเทศไทยเราฮะเราก็จะฟังรู้เรื่องด้วย มันก็น่าจะสนุกอยากเห็นกองเชียร์ประเทศไทยเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ดีครับ เพราะว่า ถ้าขึ้นเครื่องบินไปดูเนี่ยมันมีโอกาสเลยครับ
อา
มันเป็น มันเป็นส่วนหนึ่งที่คนไทย ไม่ต้องไปดูไกล
อา
ได้ดูได้ดูทีมที่เรารักเล่น
ครับ
มันมีความสุขที่สุดแล้วครับ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโอกาสดีๆสำหรับคนไทยที่ไม่ต้องแบบว่านั่งเครื่องบินนะคะหรือการจองตั๋วต่างประเทศซึ่งมันจะทำให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วโอกาสที่มันจะได้ดูฟุตบอลระดับลีกอย่างนี้นะคะถือว่ายากมากแล้วจัดเป็นคู่แดงเดือดแล้วด้วยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนไทยค่ะ
ดีใจมากเลยพี่อยากดูมานานแล้วครับ
ผมว่าคุ้มนะครั้งหนึ่งเพราะผมคงจะหาโอกาสไปบินไปดูที่เมืองนอกถึงอังกฤษอะคงยากครับได้มาเจออย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบลิเวอร์พูลมาเตะกับแมนยูผมว่ายังไงผมก็ต้องมาครับมันคุ้มจริงๆ
ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบแดงเดือดอะปกติดูแต่ทีวีมาตั้งแต่เด็กอะแล้ววันนี้คือแบบเขามาเตะกันที่ประเทศเรา ก็คิดว่าคนไทยทุกคนคงจะดีใจก็อยากให้ดูกันแบบสนุกแล้วก็เก็บบรรยากาศไว้ค่ะเป็นความทรงจำก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีอีกแต่ว่าวันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบเก็บไว้เยอะๆค่ะ
คือแดงเดือดครั้งนี้พี่ก็คาดหวังว่า บรรยากาศการเชียร์เนี่ยมันจะแบบ มืออาชีพเนี่ยเพราะว่ามันถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วย ก็ไม่อยากให้เห็นแบบ ป้าย ที่มันแบบไม่สร้างสรรค์เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าล้อเลียนคนตายอะไรอย่างเงี้ยอยากสร้างสร้างบรรยากาศที่ดี ให้ทั่วโลกเห็นเพราะว่าบรรยากาศในสนามที่ที่ทำไว้ดีมากแล้วตอนนี้นะก็อยากจะเห็นทุกคน เชียร์บอลแบบว่าไม่ไม่ลุกลามจนจนน่าเกลียด
ผมมาดูทั้งทีผมขอเป็นชัยชนะของแมนยูแล้วกันครับผม
ว่าอย่างนั้นต้องมีสองศูนย์
สองศูนย์นี่คือแมนยูชนะ
ตราบใดที่มีชายชื่อเจอร์เก้นคล็อปอยู่ลิเวอร์พูลไม่มีวันตกต่ำครับ
เออ พูดยากแต่ผมรู้แค่ว่ายังไงผมมีหวังครับแมนยูผมต้องขึ้นนะ
เป็นกำลังใจให้แมนยูนะคะเพราะว่าถึงจะได้นักเตะใหม่มาแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าปุบปับเราจะได้เลยอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนลิเวอร์พูลสักหน่อยอะค่ะเป็นกำลังใจให้
รอเชียร์ต่อไปให้กำลังใจกันเลยกันพอแล้วครับ
ครึ่งแรกเหรอครับ รู้สึกว่า เอ่อนอนมาครับครึ่งหลังเดี๋ยวนอนกลับไปครับ
ก็สะใจนิดนึงครับเพราะว่าเราโดนนะเก้าศูนย์ตอนนั้น ก็ได้อย่างน้อยได้สามลูกก็ยังดีครับ
ธรรมดามากครึ่งหลังเดี๋ยวพี่รอซาร่ายิงเดี๋ยวเราพี่รอดู
วันนี้เรามาพักผ่อนนะ เรามาแบบว่า rotation นักเตะ
rotate rotate
ทีละสามสิบนาทีครับผม
โอเค
ก็บอกเราไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็สี่ศูนย์แล้วกันข้างหลังเขาส่งตัวจริงลงก็ยังโดนเด็กยิงอ่ะแค่นี้ดีกว่า
แมนยูก็ดูดูฟิตดูจังหวะครึ่งแรกก็ดูวิ่งไล่ pace แบบว่าดูแล้วสนุกดีครับ
เทนฮากเขาเพิ่งเข้ามาคุมอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะเล่นออกมาได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับชนะลิเวอร์พูลไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยก็ทำเอาลิเวอร์พูลแบบ เสียทรงอยู่เหมือนกันครับ
ขอแค่แมนยูฤดูกาลนี้สู้กับทีมใหญ่ๆได้สนุกขึ้นผมว่าผมก็ พอใจแล้วครับในในปีนี้ก็รอติดตามเอริกเทนฮากครับ
ถึงว่าผลมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่หวังไว้ตอนแรกแต่ว่าก็สนุกค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy เหมือนกัน
ก็ อันนี้นะคะเพิ่ง pre-season อย่าเพิ่งได้ใจไปค่ะรอเปิด season แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เจอที่พรีเมียร์ลีก ใจเย็นนะ